ได้ได้ได้
แปด แปดฟุต
เพิ่นกำลัง แทะ หลังคา
สิบฟุตพอดี
เจ้าสิให้น้ำมันไหลไปทางใดไหลลงผู้บ่
ไหลทั้งฟุต
สิให้ไหลลงทางเฮือนพี่
เนาะ
ไหลลงทางเฮือนบ่ คือบ่ตอกขึ้นใส่นี่โลดนะให้มันไหลลงผู้ นี่ หัวเสานี่โลดเป็นได
มันก็บ่ถึงตัวนี้
เอออันนั้นมันนะบ่
อืมตัวซองมันบ่ถึง
เพื่อให้มันไหลลงมาทางหน้าเฮือน เอ้าแล้วแต่มันจะไปทางใดครับมันไป เนาะเอ้า
เอาสบายดีสบายดี
บาทนี่ก็ รอแต่สังกะสีหกแผ่นว่าซั่น สังกะสีหกแผ่นแล้วแล้วก็สิได้เทได้ตามมัน แผนการเฮาหั้นนะพี่น้องไอ้สิได้เท เทปูนนั่นแหละลาดเบิดแถวนี้ ให้มันแน่น เหมือนมันอิเละเปดปาด บาดนี้เทแล้ว ก็สิเอาถังมาตะมาวาง และจะสูบน้ำไว้ตลอดเลย เวลาลูกเมียเพิ่นอยากอาบได้ซะ เพราะว่า กอกนี่ เอฟ ซี เพิ่นก็ส่งมาเบิ่งอยู่ว่าเฮ็ดคันโยกยืนเอาน่ะ ก็ได้อยู่ เจ้าเฮ็ดเป็นบ่ แบบที่เฮาไปเบิ่งได้สร้างเท่าน่ะ
เออก็ได้
แต่สร้างว่ามื้อน่ะว่าถ้าเฮาใส่คันโยก แบบมันอยากแพ้ตัวนี้มันอยากหักตลอดเพิ่นน่ะพี่น้องเพราะว่า
เออ
คันโยกนี่เฮาสูบนี่มันสิเอ็นแบบนี้ มันสิเอ็นแบบนี้มันสิเอ็นแบบนี้ มันสิหักเอานะ บัดแม่นความสร้างอีกอันนั้นก็ดิ น้อยบุญเกิง
โดยโดย
แต่ว่ามันมันก็หนักมันก็เมื่อยแหละเฮาสู้แบบนี้
ก็บ่ได้เมื่อยบ่ได้พืชนะ
คือเมีย เจ้าและนางร้อยเนาะปวดแอวตลอดอืมเจ็บแอวมาสูบอันนี้เมื่อย แบบ นางร้อยสูบน่ะคือว่ามันหนักเอากระดอกกระเดียแท้
เราสู้บ่เป็น
เออทรงหนักอีหลีเนาะ
โอ้โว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 ้
ของแท้ของแท้ อืม ผู้พี่น้องเอ้ย อ่า พวก น้องๆอะไรเนาะกำลัง ตัดไม้ เอาให้ห่านลงอะไรเพราะว่าสิปลูกเรือนอยู่นี่แหละมันสิใกล้เด้เวลาเป็นฟ้าฝนลมจะน้อยบัด ง่าไม้นี่มันสิใหญ่ออกมันสิยาวมาตลอดเด้ แล้วก็ย่านแบบเป็นฟ้าเป็นฝนน่ะนะเนาะ ฟ้าลงแน่นี่อืม ก็ย่าน เสื้อก็บ่ได้ใส่นะ สุดยอดเลย ทีมงานลอย ของแท้ ได้แล้วสามีได้แล้ว ได้แล้ว
เอาน้ำบ่าวไปเฮ็ดซอยมื้อเช้า
ฮะ
น้ำบ่าวเฮ็ด
น้าบ่าวไส
น้ำบ่าวสักผู้อันผู้รับงานนั่นนะเช้าอันนี้ อันเราอันนะ
เออ แล้วมาเฮ็ดซอยบ่
ไม่
เฉพาะแล้วสำจังออกมาแบบนี้เนาะ
เราว่าเฮ็ดอยู่ใช่อะไร
อืม
เอาเหล็ก ตอกแล้วได้อะไร ค่อยบ่จักได้มันค่อยเฮ็ดได้ ว่าเราเฮ็ด ว้าวมันว่าเฮ็ดคือ ไม่เก่งขี้ เราก็ขุดลงแล้วว่าทำเฮ็ดโมเดิร์นกันว่าลงโลดว่ามันสบาย
เราขุดลงใหม่บ่
เราขุดลงมานี่ได้ไหมเรา
อ๋อขุดลงสองข้างบ่หรือบ่ขุดเบิดเลย
ขุดช่องขาง ตัวนี้
มันก็คือแน่แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ อืม
เมื่อเสาร์นี้รถอยู่รีดเย็ดเนาะ
หาก็แล้วมื้อเช้านี้
น้ำมันสิไหลอยู่ มันสิไหลลงมาพีก็มีมันก็ไหลลงมาพีก็มียามันแหละสักนี่แหละพอ มันเป็นเฮาสินอนอยู่นี่
นอนก็ได้เฮือนมานอนเย็น เอาเวลา เมียมาซักผ้าซักแพรได้ซะมันเย็นเนาะ นั่งเล่นนอนเล่นอยู่นี่แหละเพราะว่าเอาเทพื้นออกมามันก็สิกว้างที่ฮอด ตีนเสาไปแล้วขอบเสาพี่ คักแล้วบัดนี้ งามกว่าของบ่าวส่วนอีกพูดแล้วพี่น้องเลย <laughs> ก็ได้ลงมือเฮ็ดแหละ <laughs> สิงามกว่าของบ่าวส่วนลุงหาพูดแล้ว อืม ถ้าเบิ่งบัดมันแล้วพูดแหละ เนาะ
เด้อ
อ่าตอนนี้ก็ ยังพันได้แล้วเฮ้ย
เราว่าอันเฮ็ด ให้มันงามคักอะไร เราว่าเฮ็ดมันงามคักอะไรก็ยกขึ้นอีกเราว่า ตัวนี้ยกขึ้นอีกให้มันสูงๆเหรอ ให้มันลงไปพุ่นน้ำหรือให้มันลงไปพี่ก็ได้แล้วว่า
บ่คันว่าสิยกก็ให้มันลงมาพี่ บ่อยากให้มันลงไปทางหน้าเฮือนเฮา น้ำให้มันไหลตกออกมาพี่โลด นั่นนะ
ได้คือกัน ว่าสิยกขึ้นนะก็ได้คือกัน
เพราะที่แรกก็คิดว่าสิให้มันไหลลงมาพี่อยู่แล้ว ให้มันไหลออกมาพี่เด้
น้ำเนี่ยมันไปนี่เลย
แม่นให้มันไหลลงนี่แหละน้ำนี่ จังน้อยมันแล้วนี่เฮือนแล้วยกแล้วนี่ก็ จะขุดคลองเลยบ่ให้น้ำอ่างนั่นนี่ มันไหลลงที่รถ
ขอพึ่ง
กินข้าวกินข้าว
เมียคิดฮอด
โอ้ยลูกเฮา
ลูกในได้เอื้อยก็นั่งอยู่หั่นน่ะ
หมาขาดไปแล้ว
บาปจอยว่ากับบาปนางบุญมีลายมาขาบนางบุญมี
เอาไปกินอยู่ ไปไปกินอยู่โฮม
เอาไปกินอยู่ผมมาแล้วนะลุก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 
มันฮ้อนแท้
โอ้ย มันอบมันเอาอยู่นี่ มากินบ่อนแจ้งๆโล่งๆพี่ ทีมงานนี่ก็เขาก็
เปิดแล้วใส่หัวยังไง
สู้ขนาดพี่น้องเลย เนาะก็สิได้ให้ค่าน้ำค่าในค่าอยู่เล็กๆน้อยๆนั่นแหละบ่ได้ไปกินเอ็มร้อยพุ่นละขวดละใดเฮ้ยแกงกบ ก็สิว่าแกงกับบ่แม่น
แกง
แกงบ่บาดนี้
แกง
เออ
รสชาติก็ชีพมึงเลยนะ
แซ่บบ่
เห็น
บ่
เป็นแนวใด
ไปได้อยู่
อืม
อืม
คันใส่ข้าวเบื่อก็คือรสชาติบ้านเฮาเลยนะ
อืมกินข้าวนำกันมาเอาจ้ะ
มาดู
มาโดย
จะโดยจะโดย
มานั่ง
เอาเอาเอา
มาเอาเนี่ย
กินเลิกกินเลิก
มานะ
มาฮะ
มาเลยว่าเรากินข้าวเด้อ
จะน้อยเข่าข่อยให้ได้เอามา
เอาเอาเอา
สาลาย
มาจกกะ
มาได้กิน
เชิญแซ่บ
เวลาเขาเอิ้นจกแล้วนะ
ยันเจ้าบ่อิ่ม
กินเลิก
โอ้ย นี่นี่แหละ
อันหยังว่าคือไปคนละมุมคนละเจ
ปกติ
ยาแม่หมอ
บอก
มามากินน้ำกันได้ไหม
มัน
จะได้
กัดอยู่ที่วงจันทร์
ครับครับได้อยู่
บ่ชอบมาแม่
ได้อยู่บ่
ถ้าบ่ได้ก็เตรียมมุ้งเขาแล้วก็กินข้าวไปคือกัน
มาครับจอย
กินโล
เอาเลยเอาเลยจะโดยรถ
มามาบ่า
อันนี้เราก็สิกินของเพิ่น
เอิ้นบ่าวจอยน่ะกินน้ำแน่บุญเกิง
จอย
อืมมามาจอยมา
บ่าวจอยบ่มีข้าวกินได้มื้อนี้
เอาเลยเอาเลย
อืม นี่เขากิน
เอิ้นบ่าวจอยกินน้ำแน่นางร้อยเอ้ย
เคยกินแล้ว
เธออื่นเลย
น้อยนางร้อย ไอ้บ่าวจอยที่เป็นลมได้หิวข้าวหายังไง
อ่า แซ่บบ่นางลอย
บ่
อาจารย์บอย
ไอ้เกิงแซ่บบ่
หมอนี่คือบ่กิน
บุญเพ่งอยากบ่
หืม คือบ่กินมานี่
อยากนะเมืองลาวบ่ลองบ่ลองกินเบิ่งบ่ กินเป็นบ่
กินบ่เป็น
อ่ามันลองมึงดูฮะ ครับแค่
เนอะมาจอย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย กินแล้ว
ยายไปนั่งเบิ่งมาเคย
ตัวได้ผัดขี้เมา
มาละ
ยังลูกน้องเจ้าขึ้นหลายเทพผู้ ป้าโธ่หัวช่องช่องเนี่ย
ผักบุ้งกัน
ของเจ้ามดบ่นี่นะ
หมอ
บ่
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
มันก็จะเจาะบ่อยนะเจ้า
กินแกงอาโจะ
โด
มันจับเลย
อืม
ซีนมันในไอ้เกิงกินบ่
เอาเรื่องที่หู้
เมียจะกินแต่หัว ซีนมันไผจะกิน
นี่ตัวสินหมดนี่
โอ
เมียกิน้หัว
อืม
ผัวกินขา
แต่เจ้าในกินขาไอ้เกิง
อืม
อืม
บ้า
ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
ข่อยก็เคยเห็นนี่แหละ
เนาะ
อืมเพราะว่านี่ซีนมันคือบ่กินว่ะ
นางลอยนี่แพงผัวเลยได้
เราแพงเจ้าได้ไอ้เกิง
แนวได้แซ่บนั้นไว้ให้ผัว
บ่แม่น บ่แม่นแพง
ไปช่างบ่แม่นแพง
แนวบ่แซ่บนั้นกินเอง
จำเรากินอยู่นะ เรามักหัวอยู่แล้ว
ผมมาหัว
ปลาก็คือกันอืม ปลาก็คือกัน
น้องลอยเรื่องบ่ธรรมดามาหัว
เพิ่นมักหันใส่มันกับตับมัน
อืม
จ้ะ
ใส่มันกับตับมันคือเหลื่อมแท้กองไฟ
Chào bà không?
อีลูกโดดจ้ะ
Chiều sao? Nhị chỗ.
เอาแม่น้องนะ น้องบุญเพ็ง เอาน้องแม่
ไปวัดกัน ไปวัดกัน
ไปใช่นะ ไปใช้ ถามว่าไปใช้ ฮะ ไปใช้ เบิ่งเบิ่งสิถามสิถามนี่ เบิ่งเบิ่งสิถามนี่พัง ไม่ บ่ได้เว้าน้ำเจ้า ให้เกิงจัดการบ่เผ็ดบ่ไอ้เกิง มา เท่าพูด จำเอา กินกับมะพริก <laughs> บ่ ป้าเท่า มะพริก จงดูปลูกได้แบบนี้
กูมาพริกบ้าง
เออ จะมากินแบบนี้นะ เอาเอาเอา
มันไปเจ้าบอลชื่อ
เนี่ยลงแล้วลงแล้ว โอ้ย เอาเอา ไอ้เกิงสำเสียเอาพื้น เอาว่าน้องลอยพื้นนะ
เอา ตัดไว้
อืม สีนไว้กองไว้แถวนั้นนะ
อืม
อืม อยากดังกายิบมาดังแล้วแล้วของเจ้าของ มันหยอง หืม น้องลอยเนี่ยธรรมดากินแต่หัวมันแบบนี้ก็บ่หมดแล้ว ซื้อเอาแต่หัวมันแหน่มากิน เนาะ ก็เงี้ยวก็เงี้ยวบอกเลยนะ
อืม
เอาลงคือกันดิ
จังหวะลุงเจ้าเขา จังหวะ
หานปลายมันลงบ่ให้มันสูง จงไว้กิ่งลม แต่มันก็สูงคือกันนั่นน่ะ
ได้ได้เอาเหนียวมันได้อัน
บ่เอาปลายมันลงให้มันบ่ให้มันสูงได้
สวยลงแล้วแหละ
อืมซอยปลายมันตอนลง ให้งามันอันนั้นได้อยู่
ตู้สู้จ้อง
มาให้เอามา เอามา ตัวใดสิแบ่งคอยนะ เป็นแนวใดคือบ่แบ่ง หืม บ่แบ่งถอยดิติ
รถที่แรกมาฮอดตัวนี้เนาะ
อ๋อ ฉันกินบัดยิ้มใส่กันเพื่อกับเมียนี่ มีหยังนี่เลยนะ อารมณ์ดีแท้คือยิ้มใส่กันแท้
เออจะมาประกาศกัน
ฮะ
เยอะไหม
โอ้ตกใจ <laughs>
อืม
บ่ฮอดดอก
โอ้ย
มันยังบ่เปื่อยครับบ่น้องลอยนะ
เปื่อยแล้ว
คิดว่ามันยังบ่เปื่อยครับบ่ว่าตี้ อืม มื้อนี้เขาเช็ดแล้วอยู่บ่ไอ้กัน
แล้ว
คิดว่าบ่แล้ว เลียฮอดมือน้องลอยนี่ไป
กะเจ้าจำเดี๋ยวสิ
มานี่ก็บ่ได้มือฮอดพุ่นเนาะนี่เลย
อืม
อืม
ลูกเพิ่นกระดิ่งกระด้าวกระดาว เอาเอา
อืม ผักอะไรบ่
จ้าไหม เลยอันนั้น
อู้แซ่บไปเลยนะ แต่หน่อยโพดผักขะแยงนะ
ใส่หลายๆผักขะแยง
เนาะมากินผักขะแยง ใส่มันละลายด้วย
ต้องเข้าอยู่เลยเขา
อืม
อืม
เลื่อยเขาเข้าได้
อืม
เรือนี่แหละในเฮือนกับ ที่เพิ่นไปถิ่มไว้ในตู้
เลื่อยโค้งเขาเอิ้น เลื่อยโค้งเลื่อยงอ ค่อยเลือกมาเป็นนะคือแขวใหญ่ <laughs> คอยไปดึงเงินในเฮือนนะโอ้ย
ผู้เลี้ยวจะบ่ในนี่นะ
สอง
ไปบ้าง
ไป อืม
ไปเอามาใหม่
เจ๊อะ
อืม
ไปเอามาใหม่
อ๋อ
ไอ้เกิ่งยังบ่ได้อิ่ม
พอแล้ว
พอได้เลยยังบ่ได้หมด เอายาเลย
อย่าแล้วนะ
ไอ้เกิงอายกล้องบ่
บ่ ไอ้ที่ว่ากินข้าวกินข้าวนำกันแล้วก็ พร้อมกันลุกคือบ่
เอ้า
ลูกพร้อมกันก็บ่ได้บ่
อืม
เป็นได้ได
เป็นอะไร
บ่ว่าสิถามเนี่ยมันจะซื้อไหนได้
มันพิษบ่
แบบบ้านเขาเจ้าแบบ ผู้เฒ่าซื้อมันเป็นอะไรแบบ
แบบเฮากินข้าวแล้ว
อืม
พร้อมกันลุกเขาว่า บ่ให้ลุก โบราณตะกี้
กินข้าวพร้อมกันมาให้ลูก
อืมลุกก็ลุกผู้หนึงแล้วก็ผู้หนึงอยู่
ต้อง ต้องนั่งต้องกินอีก
อืม
อย่างที่ลูกถึงข้าวที่อิ่มก็ต้องกิน
เออทางเฮาสิกินก็กินหน่อยหนึงก็กิน
แบบนี้นะมันก็บ่อิ่มในเถื่อแล้ว ลูกพร้อมกันบ่ได้เลย เมียลูกแล้วก็ผัวลูก
โอ้น่ะโอ้ใจดีขนาดแล้ววะ
ว้า
ตักน้ำให้ผัวกินอีก
ว
อ่าขอบใจขอบใจขอบใจ
หอมแก้มเมียนี่ ไอ้เกิ้ง ขาเมียตั้งน้ำให้กิน
กินนั่นมันบ่ได้ล้างดีพอดีหนาเสียบเบิด
<laughs>
นอนนางลอย
กล้าหอมอยู่ว่าไอ้เกิ้งแก้มเมียนะ
โอ้ใครสิกล้าหอม
แม่นบ่คือเห็นหอมอยู่ไม่ได้ว่าบ่กล้าเรื่อย
มาแล้ว
เอ้ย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  เอ้ย
ๆไอ้เกิ้งยกไปแล้ว
หมอนี่ก็ได้ยาซาหัวนี่ก็บ่เว้า
ลูกน้องก็แล่นน้ำลัง เอ้า โกโกโก
แต่เขาเห็นเป็นหยังอันบุญมีนี่ ฮะนางบุญมีน้อยนี่
อ่า
จะแม่นบ่
ป้าว่าอย่างนี้ก็บอกอึบ่อะอีกนะ ฮะ ป้านกระตุนแล้วนะ
<coughs> ถูกพี่น้อง หืม ถิ่มลงหมดแล้วแล้วแล้ววะ
เออยังซองงาแล้ว
เขาลงแล้วเด่น
ยังคนนึงคนนึง
เขาลงแล้วเขายังได้เงินแล้วได้ ให้เขาแล้ว
อ๋อวันนี้
เอาเงินแล้วเขา
เขาคือบ่ลงจากงานแล้วหมองมันนี่อยู่นี่
กลับมาให้ เอาลงมันถูกยังคนหนึ่งเลย
อืม เปลี่ยนกันบ่
อืมแล้วมันทับ
มันมีเหลือมือกันเดียวบ่
สอง
เออของใครของมันบ่
อืม
แล้วพอจังไวเนาะ
เอาขึ้นไปกินนี่ก็
<laughs>
แล้วมันปลูกใหม่เจ้าขึ้นไปอ่านอีก
กินแล้วก็ ล้างเลย ผู้ ขึ้นไปล้างถ้วยเลยนางลอย
เกิดอะไรขึ้นกับบ้านไอ้เกิงตอนนี้
โอเคเด้อพี่น้องเด้อสิได้จบคลิปไว้ซ้ำนี้แหละเนาะ
มีคนทำลายต้นไม้
ขอบคุณขอบคุณที่เข้าเบิ่งมาชมเด้อล้างถ้วยใส่ซันไลต์บ่บัดนี้ ยังแต่พื้นบ่ได้พื้นปูนเนาะพื้นขี้ดินก่อน ยังได้อยู่บ่พื้นปูนนางลอย
ได้
อยากได้
ได้แล้วอืม
อยากได้หากบ่มี
ยังไม่มี
อดเอาเด้อ ฮอดมือได้มันหักสิได้ อืม
เออรู้จักควมแบบนี้แน่ กินแล้วแล้วก็ล้างพอคัดพอ เอายังคัดนะ
อะไร
ตามนั้นเลยพี่น้องเลยเนาะสบายดีสบายดีเด้อ